สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจ้าแนวทางของวันจันทร์วันที่29เดือน9กันยายนจ้า2568จ้าสำหรับผลวันที่28วันอาทิตย์จะสำหรับฮานอยของเฮาเนาะแนวทางให้เด่น4กับ9กันเด่น8จ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังฮานอยของวันที่28ขอย้อนหลังอีกมือหนึ่งเด้อจ้าเด้อตาลายจ้าวันที่27จ้าโอ้ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆถ้าเข้ามาบอกเนาะตาลายคักตาลายแน่ แถบสมองกับบุคอยดีพอมันเดียวเนี่ยหลงลืมจ้า ไปไวโพดสำหรับฮานอยของเฮาเนาะสรุปให้แบบคร่าวๆจากวันที่27แอดจอยให้เด่น8วิ่งรูด8เนาะสำหรับน้อย พี่น้อยเฉพาะกิจเข้ามาล่าง78ของเฮามี87เนาะถือว่าเข้าจ้ะ ย้อนน้อยหนึ่งจะย้อนน้อยหนึ่ง สำหรับน้อยรอบ VP เข้ามา78อีกเนาะกระตัวเก่า เด่น8ของวิ่งรูด8ของเฮามาเนาะสำหรับ ฮานอยของวันที่27นี่เขา2หน่วยหน่วยแรกกับหน่วยสุดท้าย787 887ตัวเก่าเนาะจ้ะโอ้โหตายขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> FC หลายๆจ้ะเอ้า ว่าแนวทางบ่เข้าซั่นเด้เดี๋ยวนี้ ผ่านมาแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังของมือวันที่29ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลวันที่28กันก่อนเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจ้าน้อยรอบเฉพาะกิจจะรอบแรกนี่ผลเข้ามา482 514มาอยู่หลักร้อยเนาะ48ของเฮาอยู่หลักร้อยหลัก10จ้ะ3ตัวบนบ่ได้จับให้เนาะ482โอ้โห เด่น4ของเฮาอยู่หลักร้อยจ้ะ4 8 2 3ตัวบนเลยตัวนี้เนาะสำหรับหน่วยรอบเฉพาะกิจจ้ะบ่ได้จับให้เนาะอันนี้802อันนี้ก็498เนาะ ถือว่าผ่านไปรอบ เฉพาะกิจสำหรับหน่วยรอบพิเศษจ้ะ003 87สำหรับ87มื้อนี้แน่นอนจ้ะของเฮาบ่มี87เนาะมาตัวเก่าตัวละนี่ ของเฮามี89 80 81 82มา87มาแค่เลขเด่นจ้ะ หน่วยรอบ VP หน่วยรอบปกติจ้ะ60631อันนี้ก็ผ่านไปอีกเนาะสำหรับ VP 02176ถือว่าผ่านไปเนาะโอเคมื้อนี้ถือว่า บ่ผ่านเนาะ โอ้ฮานอยมื้อนี้เนาะ เก้าบ่มาจากโต4ก็บ่มาจากโตตัวนี้4มาอยู่หลักร้อยแค่รอบเฉพาะกิจเนาะสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจะสำหรับแยกน้อยของเฮาเมื่อวานก็รุ่นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวเนาะมาน้อยรอบสุดท้าย VIP จ้ะคู่เด่นนอนมาเลย7 8 7 6เนาะถ้าจำบ่ผิด7667จ้ะ สำหรับฮานอยลงหาย2สูตรจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะสำหรับฮานอยมาร่วมนี่คือให้ร่วมถูกน้อยเฉพาะกิจถึง VIP เนาะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละทานเนาะจะมักอยู่ในฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบเบิ่งได้จ้าถ้าบ่มักมาร่วมก็มีแยกน้อยให้รับชมจ้า สำหรับมัดรวมมื้อนี้3กับ6จับคู่เด่น3 4 3 5 3 7สำหรับเด่น6จ้า6 7 6 8 6 9 6 0สำหรับแนวทางมื้อนี้ได้เลขเบิ้ล ได้ตอง2ตอง1 1ชนกัน3ตัว2ชนกัน3ตัวถ้าสิเอาเป็นเลขเบิ้ลก็คือ2 2 1 1ถ้าสิเอาเป็นตองก็คือตอง1ตอง2มัก1 1หลายกว่า2 2กันจ้า กันเด่น5 7 5 8 5 9 5 0 3ตัวบน6 3 5 4 6 8จากคู่สุดท้าย สำหรับตัวเน้นจ้า3 5 8 3ตัวบน0 2 4 5 0 5 8ชุดกันเบิ้ล1 1 6 8 6 9 3 5 3 6มือนี้คอยมาปังๆละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาเราจะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามือนี้เนาะคอยปังๆถูกๆแนวทางละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า